ภาพล่าสุดพี่พร คู่รักต่างวัยศัลยกรรมทั้งหน้าหลังใช้นามสกุล ไหทองคำ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากบนโลกออนไลน์ สำหรับเรื่องราวของความรักต่างวัยที่ต่างกันมากถึง 40 ปีเลยทีเดียวอย่าง น้องเวฟหนุ่มน้อยอายุ 18 ปีและพี่พร อายุ 58 ปี แต่ถึงแม้อายุจะต่างกันขนาดนี้ แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อความรักของทั้งคู่เลย และหลังจากที่เรื่องนี้เป็นข่าวออกไป ก็มีทั้งคนที่ออกมาชื่นชมกับความรักของทั้งคู่ และบางคนที่พูดจะบูลลี่โดยเฉพาะเรื่องของการมีแฟนเด็กจนทำให้ทางด้านประจักษ์ชัยไหทองคำก็ได้พาตัว พี่พรมาทำสวยเสริมจมูกครั้งแรกโดยที่มีแฟนไฟนุ่มน้องเวฟคอยเคียงข้างอยู่ไม่ห่าง ต่อมาหลังจากที่พี่พรตัดสินใจทำจมูกเพิ่มความสวยก็ได้มาใช้นามสกุลไหทองคำพร้อมแฟนหนุ่ม น้องเวฟอย่างเต็มตัวก่อนที่จะขึ้นเขียงศัลยกรรมทำตาสองชั้นกันต่อเลย ทำเอางานนี้เหล่าแฟนคลับทั้งหลายต่างตั้งหน้าตั้งตารอชมความปังกันเป็นจำนวนมาก ล่าสุดทางด้านพี่พรก็ได้มาอัปเดตใบหน้าอีกครั้งหลังตัดสินใจทำสวยศัลยกรรมทั้งหน้า บอกเลยว่าเปลี่ยนไปเยอะมากสวยขึ้นจนจำแทบไม่ได้เหมือนเป็นคนละคนเลยทีเดียว พร้อมกับระบุแคปชั่นแซวตัวเองฮาๆว่าเป็นลูกครึ่งค่ะ ครึ่งวันกินครึ่งวันนอน งานนี้ทำเอาแฟนคลับถึงกับตะลึงในความปังกันเป็นอย่างมาก